ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องชอแก้วเกี่ยวซิ่งครับวันนี้จะมารีวิวครับ อิแตนนะครับเครื่องสี่สูบนะครับ อูสักการช่างนะครับ ก็เป็นเครื่อง นิสสันนะครับเครื่องดีเซล ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่แรงนะครับ เครื่องตัวนี้มันไม่มีโบนะครับ เป็นเครื่องดิบเลยไม่มีโบ มีหม้อน้ำครับ หม้อน้ำแล้วก็มีกรองครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเครื่องตัวนี้มัน กี่แรงนะครับ ก็เอามาใส่ในอีแตนครับวางครับ นี่รากข้าวโพดนะครับ อันนี้ น่าจะห้าเกียร์นะผมว่า ไม่รู้ว่าสี่หรือห้านะเพราะว่าอีแตนมันไม่เหมือนรถกระบะนะครับ อันนี้เขาใช้เกียร์ฝากนะน่าจะเป็นเกียร์ฝากนะครับผมว่า เอาไปดูข้างบน มันมีเบรกมือด้วย มีพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีไฟ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเบรก นะครับไฟหรี่ แล้วก็ไฟแบตนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไฟอะไรบ้าง มีเกียร์วัดความร้อนนะครับอันนู้น คลัตช์ คลัตช์เบรกแล้วคันเร่งเร่งอยู่นู้นนะครับคันเร่ง นี่เป็นเบรกมือครับอันนี้เบรกมือ อันนี้เป็นคันเกียร์ ผมไม่รู้ว่าเขา ทำมาให้กี่เกียร์นะครับ แต่มันน่าจะมีเกียร์โลอยู่นะ ใช้แบตครับ หนึ่งลูก นี่นะครับ เผาเกียร์นู้นนะครับมาปั่นเกียร์นี้เกียร์นี้ก็ แล้วนี่ก็มาปั่นนี่ครับปั่นเฟืองท้าย นี่ครับ เพื่อจะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ อัตราทดเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบครับแต่อันนี้น่าจะยัง ซื้อมาน่าจะยังได้ไม่นานครับ สียังใหม่อยู่เลยนะครับ นูนหม้อลมเบรก หม้อลมเบรกนะครับ มีแต่ครับแต่ฟ้า แต่ฟ้าครับ แต่อันนี้ผมว่าน่าจะมีเกียร์โลนะ เครื่องสี่สูบตัวนี้ เขาได้ทำเกียร์โลมาให้นะไว้ ขึ้นเขาครับ เวลามันท่วมมากอันนี้ก็เป็นท่อไอเสียครับ ออกมาฝั่งซ้ายนะครับ นี่ก็บรรทุก อันนี้บรรทุกน่าจะได้ ข้าวโพดสองอุ้มน่าจะสบายนะสิบตัน แต่ไม่รู้ว่าเขากล้าแบกหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่ใช่สิห้าตันสองอุ้ม ประมาณห้าตันหกตันน่าจะได้นะครับ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นกอง กองดีเซลนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นกองน้ำมันดีเซลนะครับอันนี้ อันนี้ นี่น่าเป็นกระปุก น้ำมันคาร์หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อ นี่ปุกน้ำมันพวงมาลัยครับ เนี่ย ปุกมันพวงมาลัย เนี่ยสายลงมานี่ สายลงมานี่ ใช้อันนี้ปั่น นะครับอันนี้ ปั่น น้ำมันพวงมาลัยนะครับ เครื่องยังสดอยู่เลยนะครับสียังสดอยู่ ไม่มีตรงไหนเยิ้มเลยนะครับ นี่กรองน้ำมันเครื่อง นี่ได ไดชาร์จนะครับ อันนี้แหละน่าจะเป็นกรองดีเซล อันนี้ไดสตาร์ท ปั๊มสายเหรอ เครื่องปั๊มสาย ใช่ไหมผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันครับเครื่องพวกนี้ น่าจะเป็นเครื่องปั๊มสายนะ น่าตกเก่าน่าเป็นเครื่องของปั๊มสายนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าเป็นเครื่องของปั๊มสายใช่ไหม ผมก็ไม่เก่งเหมือนกันเครื่องพวกนี้ แทบไม่มีความรู้กับเครื่องพวกนี้เลยนะครับ นี่เป็นเขาเขานี่ก็น่าจะ ขึ้นใหม่นะ เขาหล่อนี่น่าจะขึ้นใหม่นะครับเพราะว่ายังสดอยู่เลย นี่ก็ท่อท่ออากาศครับกอง นี่ก็คันเร่ง คันเร่งเบรกคลัตช์นะครับ นี่เป็นถังน้ำมัน เนี่ยปุกน้ำมันเบรกอยู่เนี่ยครับ นี่เป็นหม้อลมเบรก โชคก็สี่ต้นครับแหนบสองชั้นนะครับบรรทุก แหนบหน้าก็ให้มาสี่แผ่นนะครับ เอ้ย หลายแผ่นอยู่นะแหนบหน้าแหนบหน้า หลายแผ่นอยู่นะครับ หลังก็เป็นโชคสี่ต้นครับเนี่ยตามที่เห็นเลย นี่นะครับแหนบสองชั้นนะครับ ก็บรรทุก น่าจะสองอุ้มน่าจะสบายนะผมว่า ก็หลังคาก็เป็นไม้นะครับ ไม้ ไม้พวกนี้ถ้าเจอน้ำเจอน้ำฝนน่าจะผุนะ น่าจะผุพวกนี้ครับ น่าจะบวมผุนะครับอันนี้ก็เป็นลัง ไว้เก็บของครับ เป็นลังไว้เก็บของ ก็เป็นไม้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะ มีกระจกครับกระจกมองข้างสองข้างเลยไม่มองหลังครับ ก็มีมิสลินสองตัว อันนี้คอกนี้น่าจะ จ้างเขาทำให้นะครับ เพราะซื้อรถมาน่าจะไม่มีคอกติดต้อง ใช้ตังค์เพิ่มครับคอก กระบะก็ยาวครับ น่าจะเกือบสามเมตรได้มั้ง